สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูบอนสีหน้าร้อนหน้าแล้งนะคะว่ามันจะอยู่รอดไหมเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ จะให้ดูนะคะ ไก่อะไรดูก่อนนะคะ ไก่สุดสงวนค่ะ เห็นไหมคะขนาดร้อนนะเราก็ปลูกใส่กระถางค่ะ ใบโตค่ะสวย สวยงามนะคะแค่เรารดบ่อยๆรดน้ำให้ชุ่มเยอะๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็หาถาดรองแต่ระวังนะคะน้ำมันจะร้อนร้อนมากไปถ้าไว้ในที่แดดมาก ถาดรองก็จะทำให้น้ำร้อนค่ะ นี่ค่ะอันนี้เอาไว้ในร่มหัวไม่ยุบนะคะ เราก็หาถาดมารองค่ะ เดี๋ยวมันก็ถ้ายุบเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อันนี้ไม่ยุบค่ะ นี่ค่ะ มงกุฎเพชร อันนี้ยอดมงกุฎนะคะอันนี้อีเหนาค่ะ ใบแบบนี้เราก็ ริดออกเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ไก่ตัวงามอันนี้ไม่ยุบเลยนะคะ หัวไม่ยุบค่ะ ตลอดเมื่อกี้ดึงไปมันก็เลย หลุดไปยอดหนึ่งนะคะจะให้ดูเราเอาไปชำแล้วค่ะ เดี๋ยวหาปูนแดงมาแต้มแล้วก็จะเอาดินมากบมาเพราะรากมันโผล่ค่ะ หัวมันโผล่ค่ะอันนี้ก็ เห็นไหมคะเราไม่ได้ผสมค่ะ งามได้เหมือนกันค่ะอันนี้ก็ ไม่ยุบค่ะ เห็นไหมคะออกรากออกดอกแล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้างนะคะปุ๋ยออสโมบ้างแล้วก็ฮอร์โมน นมสดฮอร์โมนไข่นะคะก็เอามารดไม่ได้พ่นค่ะอันนี้เอามารดเลยค่ะก็ผสม2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ลดปริมาณลงนะคะอาจจะ1ช้อนชาหรือว่า1ช้อนชาต่อน้ำ 4-5 ลิตรก็ได้ค่ะ ก็ปรับ ใช้ตามความเหมาะสมนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะสวยค่ะ ไก่ราชาวดีค่ะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็กระถางเล็กค่ะอันนี้ก็พระนครค่ะเห็นไหม ปลูกแบบนี้ตลอดค่ะ ไม่ยุบค่ะนะคะก็หาถาดรองสักหน่อยหน้าร้อนหน้าหนาวแล้วก็ ถาดรอง นะคะ เอาไว้เป็นพุ่มอย่างนี้เราจะทำเป็นกระถางใหญ่ค่ะมันจะได้สวยๆค่ะเราจะไม่แยกนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็ราคาตกเนาะ เราก็ปลูกเป็นพุ่มไว้เลยค่ะจะได้สวยงาม อันนี้ใช่สองฝั่งโขงหรือเปล่าป้ายลบแล้วค่ะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันออกจากตู้ค่ะตอนแรกตู้เดี๋ยวนี้ไม่มีบอนตู้แล้วค่ะเอามาไว้ข้างนอกหมดแล้วนะคะมันก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะแค่เราเห็นไหมคะรากโผล่แล้วเดี๋ยวเราเอาดินมาใส่อีกค่ะ แล้วก็หล่อน้ำไว้หน่อยอันนี้ก็ แดดประมาณ 40% ค่ะ ส่วนมากจะ แดดช่วงบ่ายค่ะนี่นะคะ ก็ปลูกประมาณนี้ค่ะปลูกประดับค่ะเพื่อความสวยงามค่ะเดี๋ยวจะให้ไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะอันนั้นก็เราเอาออกจากตู้ประมาณ ครึ่งเดือนแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะหลังบ้าน ให้ดูอันนี้ช่วงบ่ายนะคะ อันนี้รากโผเดี๋ยวจะเอาดินมาใส่ค่ะเห็นไหมคะเอาออกจากตู้นะคะ อันนี้เอาออกจากตู้ที่เราเก็บนะคะเราใช้ไปปลูกเห็ด นี่ค่ะก็ไม่ยุบนะคะจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ไม่ก็ไม่เป็นไร โดนแดด 100% นะคะ นี่ค่ะ ก็ยังสวยอยู่ค่ะรอน้ำสักหน่อยนะคะ ให้ดูนะคะแค่ว่าเราก็เปลี่ยนดินให้หน่อยนะคะที่ดินมันยุบเราก็เปลี่ยนดินค่ะอาจจะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ อันนี้ก็ซื้อดินถุงมาที่มันมีส่วนผสมของดินก้ามปูเยอะๆหน่อยนะคะ เราก็เอามาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยนให้แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะนี่นะคะจะให้ดูนี่ก็ออกดอก นะคะก็ประมาณนี้ไม่ยุบนะคะขนาดเอาออกจากตู้เลยนะคะนี่นะคะ ก็ไหม้บ้างเล็กน้อยค่ะวันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ